地獄道。もろすぎ。
ครับพี่ก็กด auto นะครับช่วงนี้
もろす
สวัสดีครับช่อง ที ที Family นะครับ วันนี้เราจะมีเกมใหม่มา แนะนำนะครับ เป็นเกม
เรามา
Katekyō Hitman Reborn นะครับ พอดีว่า
ว่า
คลิปที่อัดไป ช่วงแรกมันพลาดนะครับ มัน
ไป
คลิปมันเสียหายไป เดี๋ยวค่อยเอามารีวิวใหม่แล้วกันนะครับ แล้วก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็
โอกาส
เกมนี้ก็เป็นเกมที่ไม่ค่อยได้รู้จัก
พอเพิ่ม
ตัวละครสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า
คือนั่ง
ก็เคยเห็นผ่านตามาบ้างกับเรื่องรีบอร์น เนาะ
ก็
ก็วันนี้เราก็จะมาเปิดกาจาบองนะครับ
เรา
นี่ ก็เราเข้าไปที่หน้ากาจาบองนะครับ ในนี้ก็จะมีอยู่สองตัวก็คือสุ่มทั่วไป
ตัวละคร
นะครับ กับสุ่มจำกัดเวลา อ่าในนี้ก็จะมีเขียนอธิบายกาชาว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ว่าสุ่มทุกสิบครั้งจะการันตีตัว เอส อาร์ ขึ้นไป หากสุ่มครบหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งจะการันตี เอส เอส อาร์ หากได้รับ เอส อาร์ ก่อนที่กำหนดก็จะนับเริ่มใหม่ นะครับ ก็ จะเป็นในลักษณะแบบนี้
ได้
เนาะก็
ไป
หน้าตาก็รู้จัก ซึนะ นะครับ แล้วก็มีตัว ผมขาวที่รู้จัก อ่ะเดี๋ยวเราลองมากดดูนะครับ โอ้ สวยงามมากนะครับ
เหมือนเดิมนะครับ ปิด ไป
นี่ก็ได้เป็นชิ้นส่วนของคุณแลมโบ้นะครับ อายุ สิบห้า ปี แล้วก็เศษอุปกรณ์ แล้วก็ได้นกนางแอ่นพิรุณโคจิโร่ ได้เศษ ตัวละครอันนี้ไม่รู้จัก โอ้ ได้ เอส เอส อาร์ มาหนึ่งตัวครับ โรคุโดโมคุโร่นะครับ สายหมอกหายากระดับ เอส เอส อาร์ โอ้ ไม่รู้จักเหมือนกันครับตัวนี้ ก็ ไม่ค่อยได้ดูสักเท่าไหร่นี่ ทาเคชิเมื่อกี้ อันนี้เบกอะไรไม่รู้ครับ อันนี้โครม อันนี้เป็นอุปกรณ์นะครับ อันนี้ก็ทั้งหมด สิบ ชิ้นก็จะมีสุ่มเป็นตัวละคร เนาะ ก็ผสมกับอุปกรณ์อื่นๆนะครับ อ่ะ เราไปต่อ อีก สิบ ครั้งนะครับ
มั่นใจว่า
มารอลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า ก็เป็นเศษอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็ในเกมนี้ก็คือมันจะสุ่มไม่ได้แบบว่า สิบ กด สิบ ครั้งจะได้ตัวละครทั้งหมดนะครับ มันก็จะมีของ มีพวกอุปกรณ์ต่างๆเป็นเศษนะครับ ก็ผสมผสม โอ้ ได้ เอส เอส อาร์ อีกตัวนึงแล้วครับ โอ้ ได้ตัวซ้ำ ก็ไม่เป็นไรครับ ตัวที่มีแล้วมันก็จะเปลี่ยนเศษตัวละครไปเป็น เศษ ตัวละครเปลี่ยนเป็นเศษนะครับ ถ้าเกิดได้ซ้ำตัวละครก็เอาไปอัพ skill ได้ นี่ โอเค เราก็จะได้ ครบแล้วนะครับ อ่ะ เราไปอีกครั้งหนึ่งครับ
สามนะครับ
ไอตัวเลขนี้ก็ไม่เข้าใจว่ามีความหมายอะไรหรือเปล่านะครับ ที่จริงอันนี้ผมได้ อัพลงไปแล้วแหละครั้งหนึ่งแต่ว่ามันติดลิขสิทธิ์เรื่องของเสียงนะครับ ก็เลยต้องมานั่ง ตัดเสียงออกนะครับ
โอ้คุณแลมโบ้ครับ
เสียงในเกม เอ้ย ได้คุณแลมโบ้นะครับ เอ้ย ได้จิ้งจอก จิ้งโจ้ไม่ใช่จิ้งจอก ก็ได้เศษอุปกรณ์อะไรต่างๆมากมาย โอเค ครบแล้วนะครับ ก็ได้คุณแลมโบ้มาหนึ่ง คนนะครับ
ก็ ก็ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะ
โอเคทีนี้เราก็มาดูเลทนะครับ ดูของรางวัลก็จะมีซึนะนะครับ ไม่รู้จักละ ไอตัวนี้ยามาอะไรนะยามาโมโตะ นี่ตัวที่อยากได้นะครับ ที่พี่อยากได้ก็คือเดียวเฮ
ต่อไป
เป็นระดับ เอส อาร์ ก็มีอุปกรณ์พิเศษ อุปกรณ์หายาก แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆ อันนี้เป็นอีกตู้หนึ่งเมื่อกี้นะครับ ก็ไม่ได้กดนะครับก็ทีนี้เรา
ก็ ลองไปดูกันนะครับว่า
ก็มาดูโบนัสกาชานะครับ ก็รับของรางวัลไป
เรา
นี่
กาชาเราจะได้
ก็ ก็น่าสนใจนะครับ เกมนี้ก็ไม่เกลือสักทีเดียวนะครับก็จะมีสุ่มรางวัลให้เรา
ก็ยิ่งเปิดยิ่งได้นะครับโอเคก็ได้อยู่นะครับก็
นี่ใช้ใจเพื่อคอย อันนี้ก็จะเป็นตัว บทแหวนนะครับ
ตัวละครนะครับ
นี่ตัวที่เราเปิดได้มามันก็จะมีตัวนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเก่งหรือเปล่านะครับ
เก่งหรือเปล่าไม่รู้ครับตัวนี้ โด
มุคุโร่
นะครับ
นี่แล้วก็ไปที่ความรู้แล้วก็มี
ก็น่าจะเก่งนะมั้ง เพราะว่า
รายละเอียดนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยมารีวิววันหลังนะครับ
ละครก็
ว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้ก็ดูคร่าวๆไปก่อน
ไม่น่าสนใจนะครับเรื่องนี้ตัว
อันนี้ quest รายวันนะครับ ก็ก็กดตามกิจกรรมไป
กดรับของรางวัลก่อนครับ
นี่ ก็กดรับเพชรไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ช่วงแรกๆไม่แน่ใจว่าของแจกเยอะหรือเปล่า
เดี๋ยวถ้า
แต่ว่า
น้อง
กลัวว่าเล่นนานๆไปมันไม่มีของให้แจก
เล่นเกม
อันนี้เรามาดูค่าความสัมพันธ์นะครับ ก็เล่นมาได้ระดับหนึ่งแล้ว
ที่ ไม่ค่อยจะ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ
เดี๋ยวลองไปดูตัวละครที่ได้
ก็อาจจะมึนๆงงๆบ้างนะครับ กับเกมใหม่
นี้นะครับ
อันนี้ก็เพิ่งเล่นเหมือนกัน ก็นี่ตัวละครที่ได้มานะครับ เมื่อตะกี้
นี่
ไอ้นี่ โรคุโดโมคุโรนะครับ ระดับ เอสเอส
ก็
อาร์ นี่
เอ็กซ์ เอส อาร์ นะครับ
ก็เราก็มา อัพ skill ไม่ใช่อัพ skill อัพเลเวลกันนะครับ นี่โอ้โห เพิ่มค่อนข้างเยอะทีเดียว นี่ โอเคนะครับ ก็ เมื่อกี้ที่เราได้ซ้ำมาหนึ่งตัวนะครับก็เพิ่มอัพดาวได้นะครับ
ได้สองตัวเลย
แล้วก็ตรงนี้เป็นผู้ช่วยนะครับ ก็เป็น ก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ
ขึ้นมาได้
อ่าก็กดไปเรื่อยๆ
ตอนนี้ก็
นี่กดรัวๆครับ ตอนนี้คือเล่นมั่วๆไปก่อนนะครับ
ครับเกียรตินาตัวแรก
ก็เดี๋ยวค่อยมารีวิวลองเล่นดูนะครับ
ไป
แล้วก็จะมาแนะนำวิธีการเล่น หรือว่าเทคนิคอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เค ก็เดี๋ยวจะลอง
อันนี้ก็เป็นตัวละครอาวุธของกล่องอะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้เราก็
ปลานะครับ
เข้าไปดูในจดหมายนะครับ ว่ามีอะไรบ้างข้อมูลตัวละครก็กดรับของรางวัลได้ เนาะอันนี้ก็เข้ามาในโหมดนะครับต่างๆรายละเอียดของด่านนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปทดลองเล่นดูนะครับ นี่เราใส่ พระเอกของเราไป ที่เราได้มานี่ซึนะรู้จักซึนะตัวเดียวครับ นี่ โอเคนะครับ เราไปทดลองเล่นดูนะครับ
ด้วยกันนะครับ
โอเคโอ้ภาพสวยมากนะครับ ก็แปลเป็นไทยน่าจะร้อยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ เล่นง่าย เนาะเกมก็ออกมาไม่กี่วันนะครับ ก็ที่จริงโหลดตั้งแต่วันแรกแล้วแหละ เพราะว่าตั้งลงทะเบียนเอาไว้นะครับ
ก็ ออโต้นะครับ
แต่ว่ากว่าจะได้เอาคลิปลงนะครับ ก็ ยุ่งอยู่หลายวันนะครับ เคลียร์งานอยู่ เออ ก็สนุกดีนะครับ แล้วก็มี อัตโนมัติมีความเร็วด้วยนะครับ นี่ ชนะแบบง่ายๆเลยครับ เท่มากค่าพลัง นี่ก็จะมีการให้เพชรให้อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ค่า อี เอ็กซ์ พี โอเค ภาพงานดีนะครับ เออสำหรับคนที่ชอบรีบอร์นนี่น่าจะสนุกเลยครับเกมนี้ พี่ก็ว่ามันก็ดูน่าเล่นนะ แต่ว่าไม่ค่อยอินกับตัวเนื้อเรื่องตัวละครสักเท่าไหร่ เพราะว่าเรื่องนี้ก็ไม่ค่อยได้อ่าน ก็ติดตามบ้างเล็กๆน้อยๆดูบ้างนะครับ แต่ว่าก็ ไม่ได้ดูจริงจัง ก็ดูแล้วแบบเออมันมันมันก็น่าสนุกดีนะครับ ก็ เออถ้าไม่ตายท่าคอมโบต่างๆนี่โอ้โหแบบร้อยสี่สิบเอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่โอ้โหแบบร้อยเกือบร้อยห้าสิบฮิตนะครับ อืม แต่ที่ไม่ได้เปิดเสียงนะครับ เพราะว่า กลัวจะติดลิขสิทธิ์อีกนะครับ ก็ปิดเสียงเอาไว้ นี่ครับ โอ้ถ้าไม่ตายชนะแบบปล่อยกันรัวๆเลยครับ อย่างเท่
ก็
โอเค ก็มันก็จะปลดล็อกหมดเนื้อเรื่องต่อไปเรื่อยๆนะครับ เราก็สามารถเข้า
ก็
ไปดูได้นะครับ
ตอน
แล้วก็ได้ภาพเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้ แล้วก็ทำตาม เนื้อเรื่องต่างๆนะครับ ก็อันนี้กลับมาสู่หน้าหลักนะครับ
ถือว่า โอเค
ก็โอเคนะครับสำหรับ
เริ่มมาสองตัว
การรีวิวครั้งแรกนะครับ อาจจะแบบมีปัญหาไปบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับ เพราะว่า
ไม่แน่ใจเนาะ
อัพลงไปแล้วแหละ แล้วก็ติดในเรื่องของลิขสิทธิ์ของเสียงในเกมอะไรพวกนี้ซึ่งก็ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรไป
เพิ่งเล่น เป็นครั้งแรก ก็
แต่ว่ามันก็แจ้งมาว่า
เจอกันใหม่ หน้านะครับ ยังไงฝาก
มันมีการละเมิดลิขสิทธิ์อยู่นะครับ
ไลค์ subscribe ด้วย
ภายในเกมก็เลยปิดเสียงเล่น
ที่เล่นเกมนี้เป็นแล้วก็
นะครับ ก็
ได้นะครับ
โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้มารีวิววันหลังอีกนะครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ